สวัสดีค่ะเซลโจนะคะ จากเนต้าสาขาประชาราษฎร์นนทบุรีค่ะ วันนี้โจจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธแบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
อันดับแรกนะคะ เข้าไปที่เชื่อมต่อเลยนะคะ เข้าไปที่บลูทูธค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มาที่โทรศัพท์มือถือของเราค่ะ ทำการเปิดบลูทูธนะคะ เปิดเลยจ้า ทำการเชื่อมต่อนะคะ รอให้เขาค้นพบกันสักครู่ เปิดบลูทูธค่ะ ให้เขาหากันจนเจอนะคะ สองแปดหกหนึ่ง มาหรือยังเอ่ย รอเขาค้นหาสักครู่นะคะ มาแล้วค่ะ เนต้านะคะ สองแปดหกหนึ่ง ค่ะ จิ้มเข้าไปได้เลย มาแล้วค่ะ จับคู่ค่ะ หลังจากเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ โทรศัพท์เราทำการจับคู่บลูทูธกันแล้วค่ะ เราลองมาเล่นเพลงกันเลยค่ะ ลองเป็นเพลงนี้นะคะ บุษบาค่ะ อ่า มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้ยังไม่ขึ้นหน้าจอใช่ไหมครับ แต่ขึ้นในเสียง
ใช่ค่ะ ถ้า YouTube เราจะไม่ขึ้นหน้าจอนะคะ เพื่อไม่ให้ลูกค้าเสียสมาธิในการขับขี่นะคะ เราจะมาแต่เสียงเท่านั้นค่ะ จุกมิวสิกก็เหมือนกันค่ะ เราจะขึ้นแค่เสียงเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่มเสียงและลดเสียงจากมือถือก็ได้นะคะ หรือจากพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วลูกค้าก็ยังสามารถปรับเสียงสูงต่ำได้นะคะ อันนี้จะเป็นทิศทางของเสียงค่ะ ให้กระจายเสียงจากตำแหน่งกึ่งกลางของตัวรถหรือเปล่า หรือต้องการมุมใดมุมหนึ่งนะคะ อ่า นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าจะเอาความดังเสียงแบบไหน มีกำหนดเองค่ะ มีคลาสสิก มีป๊อป มีแจ๊สนะคะ คราวนี้เราจะลองมากำหนดเองดูนะคะ อ่า ง่ายๆ เพียงแค่นี้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ